สมิลลา ซันเดลล์ สาวผู้พิชิตความกลัว สู่นักชกอายุน้อยสุดคว้าแชมป์โลก ONE ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อนครับสมิลลา ซันเดลล์ กำปั้นดาวรุ่งสวีดิช เด็กปั้นจากค่ายแฟร์เท็กซ์ที่ขณะนั้นเธอมีวัยเพียงแค่ 17 ปี จากสวีเดน สามารถปราบแจ็คกี้บุนตัน ขึ้นเป็นแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นสตรอเวทหญิงคนแรก กลายเป็นแชมป์โลกอายุน้อยที่สุดของ ONE อย่างยิ่งใหญ่ MGR Sport ในคลิปนี้จะขอเล่าเรื่องราวอันน่าทึ่งของนักชกสาวสวีดิชรายนี้ ก่อนที่เธอจะจารึกประวัติศาสตร์ กลายเป็นแชมป์โลก ONE ซึ่งเธอต้องฝ่าฟันความกลัวของตัวเอง จนก้าวขึ้นมาอยู่บนทำเนียบแชมป์ได้สำเร็จ สมิล่าครับเป็นชาวสวีเดนแต่กำเนิด รู้จักมวยไทยครั้งแรกตอนอายุ 10 ขวบ เมื่อเธอติดสอยห้อยตามคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวพักผ่อนที่เมืองไทย และได้ทดลองหัดมวยไทยในฐานะนักท่องเที่ยว แต่เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตที่ครอบครัวของเธอ ต้องย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นโอกาสให้สมิล่ากลับไปฝึกมวยอย่างจริงจัง และได้ขึ้นสังเวียนมวยไทยครั้งแรกในวัยเพียง 12 ขวบ แรงบันดาลใจสำคัญครับที่ทำให้ซามิล่ามุ่งมั่นอยากเป็นนักมวยอาชีพ เพราะครั้งหนึ่งเธอเคยดูโทรทัศน์ และเห็นสแตมแฟร์เท็กลงป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทในขณะนั้น ซึ่งลีลาการชกของสาวไทย เกิดไปโดนใจสมิล่าเข้าอย่างจัง เธอจึงเริ่มติดตามผลงานของสแตมตั้งแต่วันนั้น และเมื่อรู้ว่าสแตมปักหลักฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เท็กเธอก็ตัดสินใจย้ายจากสมุยมาประจำที่ค่ายแฟร์เท็กเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับไอดอลในดวงใจทำให้ทั้งสองคนสนิทกันสมิล่าต้องการสัมผัสความสำเร็จอย่างที่สแตมเคยทำได้ในฐานะแชมป์โลกมวยไทย จึงเริ่มเดินตามรอยเท้าไอดอลด้วยการฝึกฝนอย่างหนัก สมิล่าเปิดตัวใน ONE ไฟต์แรกโดยการเอาชนะ TKO ไดแอนดรามาตินในศึก Full Cycle เมื่อเดือนกันยายน 2565 ซึ่งชัยชนะที่สวยงามครั้งนั้นทำให้เธอก้าวกระโดดได้โอกาสชิงแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นสตรอเวทที่ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรก เธอโชว์ฟอร์มชกได้อย่างสวยหรู ก่อนเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือแจ็คกี้บุนตัน จากสหรัฐอเมริกา สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลก ONE อายุน้อยที่สุดด้วยวัย 17 ปี หลังจากคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จสมิล่าก็เปิดรับความท้าทายใหม่ๆ ตอบรับขึ้นชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 18 โคจรพบกับมิลาน่าเบียโลกิช นักสู้เซอร์เบีย ซึ่งวันนั้นจบลงด้วยการชนะคะแนนของสมิล่า เปิดตัวในกติกาคิกบ็อกซิ่งได้อย่างสวยงาม ย้อนกลับไปสมัยที่เธอเริ่มฝึกมวยไทยใหม่ๆครับสมิล่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอค่อนข้างที่จะกลัว เมื่อต้องย่างก้าวเข้ามาในยิมมวยไทยในช่วงแรกๆ แม้จะเคยร่ำเรียนคาราเต้มาก่อนก็ตาม เธอเผยสาเหตุที่รู้สึกกลัว เป็นเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเด็กหญิงอายุ 10 ขวบ ตัวเล็กๆคนหนึ่ง เห็นผู้ชายตัวใหญ่กล้ามโตที่ฝึกฝนกีฬาชนิดนี้ ก็เลยคิดในใจว่าถ้าจะต้องต่อสู้กับพวกเขาก็คงจะเละไม่เป็นท่า และอยากจะซ้อมมวยไทยเอาไว้แค่ออกกำลังกายเท่านั้น แต่สุดท้ายเธอก็สามารถขจัดความกลัวในจิตใจ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในการฝึกฝนศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างเต็มที่ จนสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้สำเร็จ หลังจากนี้ครับสมิล่ายืนยันว่าจะขอนำประสบการณ์ที่เธอไม่ผ่านการชั่งน้ำหนักจากไฟต์ก่อนนำมาปรับปรุง และดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิม เพื่อนับวันรอกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยให้ได้อีกครั้ง